สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีผลิตภัณฑ์จากร้านของฝากม่อนแจ่มมานำเสนออีกแล้วค่ะ นั่นก็คือข้าวปุก ชาร้อยปี แล้วก็คอมบูชาค่ะ คอมบูชาก็คือชาหมักค่ะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือข้าวปุกค่ะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอกับข้าวปุกค่ะ ที่ซีลไว้อย่างสวยงามค่ะ เปิดถุงมานะคะ ก็จะพบกับความหอมของข้าวปุกค่ะ ใส่มาด้วยกัน ห้า ชิ้นแบบนี้ค่ะ วันนี้หญิงจะมาแนะนำการกินแบบสองแบบเลยค่ะ นั่นก็คือย่างและทอดค่ะ หญิงจะย่างทั้งใบตองเลยนะคะ หญิงรู้สึกว่าหอมดีค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปในทางอ่อนในการย่างนะคะ ข้าวปุกจะพองตัวขึ้นมานะคะ กดไปแล้วนิ่มแล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ มาดูวิธีที่สองกันนะคะ นั่นก็คือนำข้าวปุกไปทอดค่ะ หญิงก็จะนำข้าวปุกมาหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หั่นได้ตามชอบเลยค่ะ แต่อย่าหั่นให้ใหญ่จนเกินไปนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทอดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป เมื่อน้ำมันพืชเริ่มร้อนแล้ว ก็ค่อยๆใส่ข้าวปุกลงไปทอดแบบนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ คอยพลิกกลับไปกลับมาด้วยนะคะ ทอดให้ข้าวปุกมีความกรอบเลยค่ะ ข้าวปุกกรอบได้ที่ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยค่ะ หญิงขอพักข้าวปุกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ชาร้อยปีกันค่ะ วิธีการต้มชานะคะ ก็ใส่ใบชาในปริมาณที่เหมาะสมลงไปค่ะ หญิงใส่ประมาณหนึ่งหยิบมือเล็กๆค่ะ หญิงจะขอชงไว้สองแก้วเลยนะคะ จากนั้นหญิงจะใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ สูตรของทางร้านนะคะ บอกว่าให้ใส่น้ำร้อนไปก่อนหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้ใบชาคลายตัวก่อนในรอบแรกนะคะ โดยที่เรานะคะเติมน้ำร้อนแล้วทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วินาทีค่ะ ชาที่เราใส่ไปหนึ่งครั้งนะคะ สามารถชงกินต่อได้อีก สามถึงสี่ รอบเลยค่ะ ชาที่หญิงกำลังชงดื่มอยู่นี้นะคะ เขาเป็นชาร้อยปีค่ะ มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ ดื่มง่ายค่ะ ชุ่มคอ ในน้ำแรกที่หญิงชงนะคะ หญิงชิมดูจะมีความขมนิดนึงค่ะ แต่พอน้ำสองแล้วดื่มง่ายมากเลยค่ะ ชาตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยแก้กระหายทำให้ชุ่มคอแล้ว เขายังมีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร หรือใครนะคะที่ชอบมีอาการวิงเวียนศีรษะ ชาตัวนี้ก็มีส่วนช่วยได้ค่ะ และหญิงก็จะไปกินข้าวปุกต่อเลยนะคะ ที่หญิงกำลังถืออยู่นี้นะคะ ก็เป็นข้าวปุกแบบย่างค่ะ เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะเขาจะนุ่มๆเหนียวๆค่ะ มาถึงจานนี้นะคะ ก็คือข้าวปุกทอดค่ะ ลักษณะของเขาก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ สำหรับใครนะคะ ซื้อข้าวปุกสองกล่องเขาก็จะแถมน้ำอ้อยให้เราหนึ่งขวดแบบนี้ด้วยค่ะ วันนี้หญิงจะเอามาจิ้มกับนมข้นหวาน นมรสช็อกโกแลต แล้วก็ผงไมโลด้วยค่ะ มีชาร้อยปีเอาไว้จิบด้วยค่ะ มาเริ่มชิมข้าวปุกของเรากันเลยค่ะ หญิงเริ่มจากข้าวปุกปิ้งนะคะ เป็นขนมที่หญิงชอบเลยนะคะ เพราะว่าหญิงจะเป็นคนที่ชอบกินขนมพื้นบ้านประมาณนี้ค่ะ สำหรับข้าวปุกนะคะ ไม่ว่าจะย่างหรือทอดหญิงก็กินไม่เบื่อเลยค่ะ ข้าวปุกที่หญิงกำลังกินอยู่นะคะ เขาเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ ใช้ข้าวเหนียวดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำค่ะ ไม่ว่าจะเมนูย่างหรือเมนูทอด อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ จิ้มนมหรือว่าจิ้มน้ำอ้อยก็อร่อยไม่แพ้กันเหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองกินข้าวปุกหญิงแนะนำเลยนะคะ ให้ลองสั่งมากินกันดูค่ะ บ้านใครมีเตาถ่านนะคะ เอาปิ้งบนเตาถ่านนะคะ ก็จะได้ feel แบบข้าวปุกหอมๆ กินร้อนๆ อร่อยฟินมากเลยค่ะแนะนำนะคะให้ย่างกินตอนที่ร้อนๆอยู่เลยค่ะ
หญิงแนะนำ
จะได้อรรถรสในการกินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ระหว่างที่กินข้าวปุกอยู่นะคะ หญิงก็มีอีกหนึ่งตัวมานำเสนอค่ะนั่นก็คือคอมบูชาค่ะ
นั่น
หรือจะเรียกชื่อให้เข้าใจง่ายก็คือน้ำชาหมักค่ะ หญิงชอบน้ำคอมบูชามากค่ะเขามีรสชาติที่อร่อย
ค่ะ
หอมกินง่าย สดชื่นมีประโยชน์กับร่างกายมากเลยค่ะเข้าไปทำความรู้จักและศึกษาประโยชน์ของคอมบูชามาแล้วนะคะ
และ ค่ะ
เขามีประโยชน์เยอะเลยค่ะ ฝากทั้งสามสิ่งนี้จากร้านของฝากม่อนแจ่มด้วยนะคะ วันนี้หญิงขอสวัสดีและบ๊ายบายค่ะ